ยี่สิบเจ็ด ตุลาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ ยี่สิบ ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งหญิงแล้วแล้วก็ชายทุกคนทุกท่านฮะ อ่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ปอปามาขายเหรียญกันอีกแล้วเนาะ เป็นไงฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้เหรียญที่ปอปานำมาแบ่งปัน ก็ประมาณนี้นะฮะมีทั้งเหรียญผลิตมากราคาไม่สูงไม่แพงแล้วก็ไล่ๆมาก็เนาะตามความหายากประมาณนั้น ปอปานำเหรียญมาแบ่งปันปอปานำเหรียญมาขายฮะทั้งเหรียญเก่าเหรียญใหม่เนาะก็มีชาวไทยอีกหลายคนหลายๆท่านที่อาจจะยังมีไม่มีไม่มากหรือยังไม่มีเลยนะที่อยากเก็บไปสะสมก็ลองเข้ามาดูนะก็ประมาณนี้เนาะมีทั้งเหรียญราคาถูกราคาอืมสูงราคาต่ำก็ว่ากันไปฮะตามยอดจำนวนการผลิตแล้วก็การเล่นหาความนิยมของนักสะสมเนาะอ่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบฮะ ที่มาขายเหรียญกันเนาะก็ประมาณเนี้ยอ่ะใครอยากได้เหรียญของสะสมประมาณนี้ก็ลองดูนะฮะเนาะตามสภาพฮะเนาะตามสภาพของเหรียญราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะปอปาเริ่มเลยเนาะอ่ะ ปอปาเริ่มเลยด้านบนสุดฮะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานฮะมาประติดประต่อรอ เอฟ ซี มารับเอาไป <laughs> ด้านบนฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่ไม่ผ่านก็มีอยู่เหรียญเดียวเนี่ยท่านผู้ชมนะแต่ปอปาก็ไม่คอยแล้วล่ะเนาะเพราะว่าไม่คอยละปอปาขายแบ่งปันกันเลยฮะ หนึ่งบาทที่ระลึกฮะทั้งหมดสิบหกวาระผ่านการใช้งานไม่ผ่านอยู่เหรียญเดียวแล้วท่านผู้ชมฮะเขามีอยู่เพียงสิบห้าวาระฮะขาดวาระย่อยๆอยู่วาระหนึ่งนะขาดวาระย่อยๆอยู่วาระหนึ่งอ่ะใครอยากได้ฮะนะ ชุดละ ห้าร้อยบาทฮะ ถ้ามาเต็มผ่านการใช้งานโอเคปะปาจะขอหกร้อยถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญย่อยๆที่ขาดไปแต่ท่านผู้ชมฮะ ก็ ยังไงดีอะเนาะก็ขาดไปแล้วเนี่ยเมื่อปอปามีความผิด <laughs> ปอปามีความผิดที่นำมาไม่ครบสิบหกวาระอ่ะปอปาลดเหลือห้าร้อยบาทฮะถ้าเต็มก็อาจจะหกร้อย ห้าร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมฮะโอเคฮะเหมือนปอปามาลดราคาเหรียญอะไรประมาณนั้นโอเคด้านบนสุดฮะมีอยู่สิบห้าวาระ ที่จริงมีสิบหกวาระเต็มชุดแต่เรามีสิบห้าวาระเท่านั้นขาดเหรียญย่อยไปหนึ่งเหรียญท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เนาะด้านบนสุดนะฮะก็เราขายแบ่งปันกันเพียงห้าร้อยบาทฮะใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมนะมีกันอยู่ชุดเดียวหรือใครอยากได้ไม่ผ่านการใช้งานฮะแถวด้านล่าง ไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็มากันครบทั้งสิบหกวาระเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะก็เปรียบเทียบดูเอานะฮะน้ำเงายังจับเปรียบเทียบง่ายฮะผ่านผ่านการใช้งานมากับไม่ผ่านนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะดูง่ายนะ โอเคเนาะ ใครอยากได้ฮะด้านอาแถวที่สองเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานด้วยแล้วก็ ครบทั้งสิบหกวาระท่านผู้ชมฮะหกร้อยห้าสิบบาทด้านบนห้าร้อยด้านล่างหกร้อยห้าสิบบาทเนาะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสวยมากท่านผู้ชมฮะสวยมากนะสำหรับคนที่มีแล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันอ่าท่านผู้ชมฮะโทษทีฮะ น้องเขาบอกมากระซิบบอกมาว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่งอ่ะงั้นปะปาขายให้หกร้อยตัดสินใจกันตรงนี้เลยอ่าน้องเขากระซิบมาน้องเขาลืมบอกนะโอเคนะฮะแถวนี้ครบสิบหกวาระผ่านการใช้งานวาระเดียวอ่ะโอเคเนาะเนี่ยเหรียญเนี้ยผ่านวาระเดียวเนาะเกือบแล้วไหมนะท่านผู้ชมจะเป็นการโกหกท่านผู้ชมไปอีกโอเคนะฮะเอาง่ายๆว่าด้านบนห้าร้อย แถวล่างสิบหกวาระครบของ ไม่ผ่านการใช้งาน นะผ่านการใช้งานอันเดียวปะปาขอหกร้อยเมื่อกี้บอกไปหกร้อยห้าใช่ไหมอ้าวโอเคเอาหกร้อยท่านผู้ชมฮะ สามบาทฮะ สามบาท สามบาทห้าบาทโอเคเนาะแล้วก็มีหกบาทอยู่ไม่กี่เหรียญมั้งเนี่ยถ้าปะปาจำไม่ผิดเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะตราแผ่นดินหกบาทฮะปีศูนย์ห้า แล้วก็มาหนึ่งบาทเรือหง เหรียญละสี่บาท โอเคนะฮะ แล้วก็มาหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ฮะ ห้าบาทโอเคเนาะปะปาก็มาวางติดๆไปงั้นท่านผู้ชมนะเพราะว่าก็ทางเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญให้ช่องปะปาก็ขอติดมานะเราก็พยายามโอเคนะจะช่วยช่วยเอาเข้ามาก็เหมือนได้ค่าส่งไปก็ยังดีอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าไม่ยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะเอา สำหรับใครที่อยากได้เหรียญมีเรือฮะเนี่ยดูเอานะฮะบางทีภาพปอปาก็อาจจะคมมั่งไม่คมมั่งความชัดเจนเนาะแต่ก็คิดว่า เอฟ ซี ทางบ้านน่าจะพอมองเห็นอ่าปอปาบรรยายไปก็ดูเหรียญมีเรือกันไปเนาะอ่ะโอเคนะฮะ เนี่ยเหรียญมีเรือฮะแถวนี้ทั้งแถวเลยอ่ะเหรียญละสามสิบบาทโอเคไหมฮะสามสิบบาทเนาะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาประมาณนั้น ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะสภาพผ่านการใช้งานสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะก็ประมาณนี้ดูเอานะฮะ หนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าที่จริงเนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาไม่ไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ใครอยากได้ฮะ อ่ะปอปาขายให้แปดสิบบาท อ่ะอันนี้ก็มีอยู่ท่านผู้ชมฮะ ปอปาขายเท่ากันเลยดีกว่านะปอปาขายออกเจ็ดสิบบาทเท่ากันเลยดีกว่าเนี่ยอันนี้สวยนะที่จริงนะผิวเดิมเขาสวยนะฮะสังเกตดูไหมฮะเพียงแต่เขาติดสนิมนะไม่ได้ขัดไม่ได้รักษาอย่างดีอ่ะเหรียญละเจ็ดสิบบาทเนาะเนี่ยตราแผ่นดินก็เหมือนกันเจ็ดสิบบาทโอเคไหมเมื่อก่อนปะปาขายออกร้อยหนึ่งฮะแต่ก็ต้องดูตามสภาพนะท่านผู้ชมปะปาย้ำเสมอว่าตามสภาพนะถ้าสภาพสวยราคาเขาก็จะสูงกว่านี้อยู่แล้วอ่ะวันนี้ปะปาถือว่าปะปามาลดราคาบ้างเนาะ อี พี หน้าก็ค่อยขอราคากันเต็มไหมก็ติดตามช่องของปะปาเอาแล้วกันนะก็เสียเวลาดูช่องปะปานิดนึงว่า อี พี นี้ปะปาขายอย่างไรอย่างไรโอเคนะฮะเจ็ดสิบบาทสามเหรียญสี่เหรียญทั้งอ่าเหรียญหนึ่งบาทสามรอบโอเคเนาะ อ่ะเจ็ดสิบบาท ท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี้ยไม่สวยขอบเขาไม่สวยแต่เนื้อในเขาก็ยังโอเคอยู่ฮะสำหรับอ่าห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมเนี่ยสภาพเขาท่านผู้ชม เนื้อในสวยแต่ขอบเขาไม่สวยฮะอ่ะใครอยากได้ฮะปะปาขายให้เจ็ดสิบบาทเช่นเดียวกันเอาง่ายๆว่าสี่ห้าเหรียญเนี่ยนะสี่ห้าเหรียญตรงเนี้ยปะปาขอเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท ท่านผู้ชมฮะอ่ะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ มีอยู่กันอยู่สองเหรียญแล้วก็ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อ่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชมปะปาขายออกเลยเจ็ดสิบบาทเท่ากันหมดเลยอ่ะ งงไหมฮะอ่ะง่ายๆเลยเนี่ยแถวเนี้ย มามาเลยท่านผู้ชมฮะเอาถือว่าปะปามาแบ่งปันแบบราคาย่อมเยาเนาะเป็นบาง อี พี อ่ะเจ็ดสิบบาทเลยฮะจากเหรียญนี้มาเลยอ่ะเนาะขอเจ็ดสิบบาทเท่านั้นแหละท่านผู้ชมนะโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่สำหรับ อี พี หน้าท่านผู้ชมฮะอ่ะสำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกฮะ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูเนาะเนี่ยอาจจากแถวนี้นะ สองบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกฮะท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญละยี่สิบบาทเรามีกันเยอะท่านผู้ชมฮะแล้ววันนี้ก็เข้ามาอีกนะปะปาก็จำเป็นต้อง เอามาแบ่งปันดูเนี่ยท่านผู้ชมสวยมากนะฮะสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนาะเหรียญละยี่สิบบาทใครอยากได้ โอเคนะฮะ ประมาณนี้เนาะเรามีกันเยอะฮะเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาอีกถุงหนึ่งประมาณนั้นนะโอเคนะฮะเหรียญละยี่สิบบาท อ่ะลองลงมาก็เป็นเหรียญสิบบาท ทั้งแปดอันดับ ที่ปะปาจัดไว้เรามีกันอยู่สองชุดท่านผู้ชมฮะจากปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่ สี่ อ่า สี่ศูนย์โอเคเนาะเรามีกันอยู่สองชุดสภาพ ผ่านการใช้งานโอเคก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเรามีกันอยู่สองชุดชุดละสามร้อยห้าสิบบาท อนาคตวันข้างหน้าใครที่ยังไม่ได้เก็บสะสมเหรียญชุดนี้แล้วจะลองว่ารู้อย่างนี้ซื้อไว้ก็ดีแล้วท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญตรงนี้นะเพราะว่า รู้สึกว่าจะเดินหน้าไม่หยุดเลยฮะความนิยมก็ประมาณนั้นเนาะแต่ก็อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมออ่ะโอเคฮะสามร้อยห้าสิบกันมีกันอยู่สองชุดเนาะวันข้างหน้าที่มองไม่เห็นไม่สามารถเดาได้แต่ปะปาก็ให้ข้อมูลคิดว่าวันหน้าน่าจะสูงกว่านี้อ่ะประมาณนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญปีสี่หนึ่งสภาพไม่สวยดูเอาเลยฮะนะ สภาพไม่สวยสี่สองอีกเหรียญหนึ่งนะอ่ะปะปาขายให้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท เอาที่รับไหวท่านผู้ชมนะอ่ะตรงนี้ขอสี่สิบบาทนะ ก็เท่ากับว่าแทบจะต้นทุนแล้วท่านผู้ชมนะก็ก็ก็รับได้ก็ลองลองดูนะสำหรับใครที่ยังไม่มีอ่ะเนาะถ้ายังรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะเหรียญที่ไม่สวยปอปาก็ต้องมาลดลงฮะนะเพื่ออย่างน้อยๆก็อืมพอมีต้นทุนทำงานต่อไป <laughs> นี่ปีสี่หนึ่งนะอันนี้ปีสี่สองโอเคไหมท่านผู้ชมฮะอ่ะอีกชนิดราคานึงก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของรัชกาลที่แปดฮะรูปแบบพระเศียรเล็กเนาะรูปแบบพระเศียรเล็ก สภาพผ่านการใช้งานแต่ผิวค่อนข้างจะดูดีอยู่นะฮะนะทั้งขอบทั้งอะไรที่เราเคยย้ำกันเสมอปะปาเลือกขอบที่ใช่ว่าจะไม่มีรอยตำหนิเลยแต่ตำหนิน้อยที่สุดใครอยากได้ฮะโดยปกติธรรมดาเนี่ย ก็ขายออกกันร้อยหนึ่งท่านผู้ชมฮะใครอยากได้วันนี้เหรียญละแปดสิบบาทตามสภาพนะฮะตามสภาพโอเคเนาะ อืมก็คือการรับเข้านี่ก็จะถูกลงเยอะแล้วท่านผู้ชมนะจะถูกลงเยอะลงเยอะเลยเพราะว่าเหรียญวันนี้ นะ พบเจอกันได้ง่ายแล้วก็ผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะผลิตออกมาค่อนข้างมากพบเจอได้ง่ายผ่านการใช้งานอยู่ในตลับนะฮะเนาะเราใส่ตลับไว้กันกระทบกระแทกเพราะเหรียญผลิตจากเนื้อดีบุกเนี่ยเหรียญเขาที่ยิ่งนานวันนะสภาพเขาจะไปเร็วเสียหายเร็วเราก็พยายามจะช่วยเราใส่ตลับไว้ให้แล้วเนาะอ่ะเหรียญละแปดสิบบาท โอเคไหมฮะเรามีกันถึงสามรูปแบบท่านผู้ชมนะสามความมาตรฐานท่านผู้ชมมาแถวนี้ทั้งแถวเลยนะฮะ ทั้งแถวเลย ที่จริงแล้วระดับเนี้ยถ้าคัดไม่คัดปอปาขายออกเหรียญละสองร้อยบาทแต่วันนี้ปอปาคัดแยกให้ทั้งทั้งที่ปอปาซื้อมาในราคาเดียวกันสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานยี่สิบห้าสตางค์เช่นเดียวกันนะอันนี้ผ่านการใช้งาน ผ่านจริงๆอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานถ้าแถวทั้งแถวเนี่ยแต่ว่าบังเอิญเขาติดสนิมท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยนะเขาจะมีการติดสนิมบ้างอะไรบ้าง นะ อ่าเราเห็นทางด้านหน้าทางแก้มไหมฮะปอปาขอใช้ภาษาบ้านๆทางแก้มก็ติดดำอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเอาง่ายจะเป็นรูปแบบนี้นะฮะจะมีอ่าร่องรอยแบบนี้ใช้คำว่าร่องรอยนะฮะปอปาก็คัดแยกออกให้แล้วอ่ะแถวนี้ทั้งแถวนะจะมีร่องรอย ปอปาขายให้แต่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแต่มีร่องรอยอ่ะปอปาขายให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากราคาสองร้อยนี่ปอปามาคัดออกให้แล้วเนาะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดรูปแบบพระเศียรเล็กหรือ สภาพสวยเลยท่านผู้ชมนะสภาพสวยเลย ชนิดราคาเดียวกันแตกต่างที่คุณภาพของเหรียญสภาพผิวอ่ะตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ ปะปาขอสองร้อยเต็มก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าปะปาคัดแยกให้แล้วแหละนะคือได้ไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย ก็รู้เลยว่าตรงนี้โอเคดีกว่าแน่นอนนะสภาพผิวของเหรียญนะ อ่ะเนาะใครอยากได้ยี่สิบห้าสตางค์ฮะสามสภาพด้วยกันสภาพผ่านการใช้งานอ่ามากสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่ติดรอยดำเล็กน้อยอ่ะ อันนี้แปดสิบอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้สองร้อยบาทโอเคไหมฮะเนาะก็ประมาณนี้ถ้าใครซื้ออ่า จำนวนหลายเหรียญก็ไปพูดคุยกับน้องแอดมินเอานะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าท้ายที่สุดก็เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายจริงๆนะท่านผู้ชมที่แรกปอปาก็ระแวงระแวงเหมือนกันนะแต่วันนี้รู้แล้วว่าเหรียญเข้ามาเยอะค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวอันนะเนี่ยจากวันนี้ต้นไปก็ราคา drop ลงอย่างมากเลยท่านผู้ชมโอเคเนาะสำหรับเหรียญนี้นะ ยี่สิบห้า สตางค์แบบเสียงเล็กอ่ะโอเคจบอ่ะ จบไหมอ๋ออย่างหนึ่งรายการท่านผู้ชมอย่างหนึ่งรายการฮะเดี๋ยวปา ท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญ รอห้าตราแผ่นดินฮะ สภาพผ่านการใช้งาน ผ่านใช้จริงๆด้วยท่านผู้ชมฮะก็ดูเอาประมาณเนี้ยนะ รอสอนะแบบมีรอสอท่านผู้ชมฮะรอสอหนึ่งสองหนึ่งเกรงว่าภาพจะไม่คมชัดอ่ะ สภาพ ผ่านการใช้งานน่าจะผ่านการล้างมาด้วยฮะท่านผู้ชมรอสอหนึ่งสองหนึ่งอ่ะขอบก็ค่อนข้างจะลบเลือนพอสมควรถ้าเป็นสภาพสวยๆผ่านการใช้งานสภาพสวยนะท่านผู้ชมนะขอบเหลืออ่ะเหลือค่อนข้างจะเยอะนะความคมชัดมากอะไรเงี้ยเหรียญหนึ่งก็จะเป็นพันพันกว่าเลยท่านผู้ชมผ่านการใช้งานเนี่ยอ่ะเหรียญนี้ใครอยากได้ แบบมีรอสอนี่จะแพงกว่าไม่มีรอสอเนาะอย่างที่เคยนำเสนอข้อมูลไปแล้วนะก็ใครอยากได้ฮะรอสอหนึ่งสองหนึ่งสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยอ่ะดูเอาท่านผู้ชมฮะปอปาขายให้หกร้อยบาท หกร้อยบาทโอเคเนาะเหรียญนี้รอสอหนึ่งสองหนึ่งฮะ ราคาหกร้อยบาทเผื่อใครยังไม่มีสะสมแล้วก็อยากได้หรือว่าจะไปจำหน่ายขายต่อเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายอ่ะก็ลองดูนะฮะ จบแล้วท่านผู้ชมฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบที่ปอปาเริ่มตั้ง อี พี ใหม่ท้ายที่สุดปอปาก็ต้องมาตั้งว่าปอปามาขายเหรียญฮะขายเหรียญธรรมดาปอปาไม่ชินปาก <laughs> ขำไหมท่านผู้ชมโอเคเนาะยังไงก็ยังเป็นขายเหรียญเหมือนเดิม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปอปามาขายเหรียญ เป็น อี พี ที่ยี่สิบ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของรายการนี้คลิปนี้แล้วเนาะฝากขอบคุณบรรดานักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญช่องปอปานะ ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ให้ความกรุณาส่งเหรียญมาช่องปอปาเรื่อยๆนะคอยติดตามช่องของปอปานะสำหรับบรรดาชาวนักคอมเมนต์ปอปาฝากความคิดถึงฝากสวัสดีกันตรงนี้ก่อนครบทุกคนเลยนะฮะเพราะปอปายังไม่ได้เข้าไปตอบโอเคนะฮะ อี พี นี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ